Waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but know that I'm still in love with you. You make me feel so.
สำหรับนักแสดงคนแรกเลยนะครับ ชื่อในเกมชื่อ เอส บี Premier มาจากแคน Sad Boy รับบทเป็นคอมเมลตาปุชนักสืบมือใหม่ ก็มาดูทางด้านของนักแสดงคนที่สองนะครับ ก็ชื่อในเกมป่าพัดมาจากแคนน้ำขิง ห้าร้อยซีซี รับบทเป็นฆาตกรกับเพื่อนของคอมเมนตาปุช ซึ่งเพื่อนของคอมเมนตาปุชเนี่ยจะเจอได้ใน part ต่อไป อี พี ที่สองนะครับ ก็รอติดตามชมกันด้วยนะ โอเค ก็มาพบกับนักแสดงคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือคนสุดท้ายของ อี พี แรกนั่นเอง ชื่อในเกมชื่ออาสบัต
ใจเย็น
มันตั้งมันเนี่ยเออ มันบอกใจเย็น มาจากแคนแจ็คฟอนนั่นเอง รับบทเป็นตัวประกอบหรือว่า รับบทเป็นจอร์ดี้อีกาก้าหรือว่าคนโดนฆ่านั่นเอง และเป็นเพื่อนของคอมเมนตปุดก็รับชมใน อี พี สองนะ โอเค แล้วก่อนจะไปดูก็ขอฝากกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะ ให้ถึง สี่ร้อย sub และไปดูกันเลย
เฮ้ย นี่แก
ตายซะเถอะ
เฮ้ย นี่แก ขับรถภาษาอะไรวะ
ทำไมทำไมใช้รถใช้ถนนทำไมผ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 มก็ขับอะทำไมอะไรอะไรทำไมจะเอาจะเอา
เฮ้ย พวกคุณทำอะไรกันอะที่นี่ที่สาธารณะนะ พวกคุณจะมาทะเลาะวิวาทแบบนี้กันไม่ได้เข้าใจปะคือหยุดเลยหยุดเลยทุกฝ่ายหยุดหยุดครับ ที่นี่ที่สาธารณะครับ
เรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆแน่ บอกเลย
สองสาม
ไอ้หมอนี่มันแปลกคนนะ
เอาละครับ หยุดครับ หยุดครับ ต่างฝ่ายเลิกเถียงกันครับ กลับบ้านกรุณาแยก
วางไว้ก่อนเถอะมันไม่จบแค่นี้แน่
เดี๋ยวนะ ไอ้บักคำจะพูดมาไงวะเนี่ย และนักสืบหน้าหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาในคดีนี้นามของเขามีนามว่าคาเมลตปุช